มาเคี้ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเสนอนิทานเรื่องอามาโคยและอามาเคียว วันนี้นะคะ เราจะมีนิทานเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ต่อไปเป็นนิทานเรื่อง
ไลฟ์ลงแผ่น
นิทานเรื่องน้องหีเคียวเป็นเด็กเก่ง มีอยู่วันหนึ่ง น้องหีเคียวไปถามเพื่อนๆว่า อามาโคย เธอยังเล่นอะไรอยู่อ่ะ น้องหีเคียวเลยตอบว่า หีเคียวกำลังแปรงฟันอยู่ อามาโคยเลยเปิดน้ำให้หีเคียวหนึ่งถัง หีเคียวบอกว่าขอบใจจ้าอามาโคย ที่จริงฉันไม่ต้องการน้ำอะไรฉันต้องการน้ำของโคย น้ำน้ำของโคยเอานิดเดียวก็พอ อามาคีอามาโคยก็ตื่นเต้น
เอามาเคี้ยว
หีหีหีเคียวก็ตื่นเต้นกับน้ำของอามาโคยมากเลยเขี่ยขี้เขาอูจึงเก็บ
เองหัวเองมันจะว่าเป็นเดียว เขียวแตกเลย
และแล้ว และแล้วน้องหีเคียวก็เป็นเด็กเก่งอยู่วันหนึ่งน้องหีเคียวเดินไปโรงเรียน น้องหีเคียวกำลังจะไปอาบน้ำและแปรงฟัน คุณแม่บอกว่าคุณแม่จะช่วยอาบน้ำให้หีเคียว หีเคียวบอกว่าหีเคียวแปรงฟันแล้ว แม่ไม่ต้องมาหนูปิดประตูแล้ว แม่เข้ามาทำไม หีเคียวตอบด้วยความโมโห แล้วหีเคียวก็ปาสบู่ใส่แม่ แม่บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอีเหี้ย หลังจากนั้นแม่ก็หยิบชุดให้ลูกอามาเคียวไปเอ้ยหีเคียวไป เอาเป็นว่าสรุปว่าแม่ลูกคู่นี้ได้เสียกันเองค่ะ น้องหีเคียวกับน้องอามาเคียว
เอามาคุย
อามาโคยค่ะ โอเคไหมคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราควรเป็นเด็กดีนะคะ อย่าหีเคียวค่ะ สวัสดีค่ะ